หลานางเอ้ย อ้ายมันแนวสาดเสือบักหอยหน้ามันหนาตำ มันผสมสาดเสือแนวใหม่แกนพยุงสะแล้วนางเอ๋ย
โอ้ มาเต็มเลยวะ
มาอารมณ์ใดน้อมื้อนี้ ผญานี่จัดเต็มเลยเนาะ
ลานางเอ้ย ใจประสงค์สร้างกลางดงกวาทงใจประสงค์นาดน้องนางหลาอ้ายกะจังมา
หลานางเอ้ย อ้ายนี่เสื้อไม่แก่นขามบ่สมห้าวไม่ดูบ่สมไม่แก่นคู่บ่สมไม่แก่นจันทร์สะแล้ว นางเอ๋ย
เฮ้ยกะจังแม่นโพดดอก
กับพ่อได้หยอกนี่ล่ะคำแพงก่อนทอแคงเอ๋ย
อืมลานางเอ้ย ขั้นบ่ได้เห็นหน้าเห็นหลังคากับพ่ออยู่เห็นส่งในผาดอยู่หัวพ่ออยากสอยมาดมพุ่นแล้วนางเอ๋ย
หูย พ่อปันกันเลยอายทั้งสองคนนี่
จังเอ้ยจะแม่นดอกเว้ยอืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ฮัลโหลครับ อ๋อเสิร์ชว่ะไอ้เมียจะโทรมา
หืม สิตายตี้ มาตัวเป็นหลาย โทรศัพท์ก็บ่เห็นดังน้อ
อืมยุคได้แล้วไปใช้ระบบสั่นหืม
เนาะ
เป็นจั่งใดเจ้า สมพรบ่มาตั้งสองคนเลย
สงสัยเอ่ยขอหลายโพด ปู่เพิ่นเลยจัดเต็มให้เอ่ยเลย
หืออย่ามาตีแถลงลงปล่อยล่มให้สาวลงมีแต่บักเงกที่ลงหัวนี่แหละหือ
โอ้ยเนาะกะเว้านัวหัวม่วนกับน้องๆเขาซื่อนี่ล่ะพอได้เป็นมีแฮงใจจักหน่อยหั้นดอก
<laughs> อย่าไปเชื่อแล้วเด้อครับ
แน่หมอนี่ก็ได้
อย่าให้รู้เด้อ
อุ้ยบ่มีหยังดอกครับเจ้ บอกหยอกกันซื่อๆเนาะอ้ายเนาะ
ปะปะปะเมื่อเมื่อหมดเวลาแล้วถ้วยจานจ้างกับข้าวในล่างอยู่
ครับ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 
พี่น้องเอ๋ยเว้าเพิ่นสู่ต่างบ้าน ฝากไข่ไว้นำกา
ฝากปลาไว้นำแมว ฝากแหลวไว้นำไก่น้อย
ฝากก้อยไว้นำหมาขี้เหื้อน มันสิมามื้อใด ซั้นแหล้ว
พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
ฮอมดี้ คนดื่มหลายคนขายรวย
อย่าลืมดื่มฮอมดี้กันนะคะ